ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
หญิงปริศนาทนไม่ไหวแฉวีรกรรมต่ำช้ารอบที่ 2 เนเงิน หลังชอบโทรมาชวนหวิวในห้องน้ำทั้งที่เมียเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น นอนอยู่ข้างๆ เช้าไม่หยุดฉุดไม่อยู่สำหรับบ้านได้หมดถ้าสดชื่น ที่ล่าสุดนั้นเรื่องราวไม่จบ เมื่อเพจตลาดล่างอัปเกรด ได้ออกมาแชร์แชท เมื่อมีหญิงปริศนาทนไม่ไหว แฉวีรกรรมต่ำช้ารอบที่ 2 ของเนเงิน ชอบโทรมาชวนหวิวในห้องน้ำขอสำเร็จความใคร่ทั้งที่เมียสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น นอนอยู่ข้างๆ โดยเพจชื่อดังนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า วายจอนอ ไปเช็คด่วนค่ะ ผัวเคยส่งจุดไปหาใครไว้บ้าง #ช่วงเรื่องเล่าจากทางบ้าน #งดฝากร้านนะคะ #เครดิตแอดมินมาทุสอน #เจ้าของเรื่องขอให้ลบบางข้อความออกนะคะ